สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โบตาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งสับเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วสองตาได้หนึ่งกะละมังนะพี่น้อง สองกระตาได้หนึ่งกะละมังกับหนึ่งหม้อ อันนี้หม้อนี่ก็สิเป็นประมาณนี้ ที่มันเป็นแท่งๆเนาะ จะเป็นแท่งๆที่ให้ดู แท่งที่เขาตัดแบบความแก่เพิ่นออกแล้วก็มีท่อนแม่โบตาเฮ็ดแบบนี้ไว้ได้กินเอง เป็นท่อนๆไว้ผัดไว้ตำไว้ยำได้ ซุปจั่งซี้แหมค่ะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ แต่นี่มันก็สิเป็นเส้นอ่อนๆ เส้นอ่อนๆแม่โบตาสิแช่ไว้สองคืน สองคืนนะทุกคน สองคืนสวยๆอ่อนๆ สองคืนแล้วก็สิมาเทน้ำออกแล้วมาคั้นน้ำเกลือ บีบน้ำนี่ออกอันนี้สุด บ่รู้ว่าอันใดถืกหรือบ่ถืก แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ประมาณนี้ สิมาเทน้ำออกแล้วก็คั้นเกลือออก คั้นเกลือในความอีหยัง อีหยังอีหยังนี่แหละ คั้นในความคิดว่าความขมออก คั้นอันนี้ออก ล้างน้ำใหม่ ใส่น้ำเกลือใหม่ ใส่เกลือใหม่ แล้วก็ให้ถุงให้ขวด อ่อนๆเลยพี่น้อง กะละมังใหญ่อยู่นะ กะละมังใหญ่ๆ แต่ว่าสิหาแนวมาฮองก่อน สิเทน้ำออกแล้วก็คั้น คั้นเกลือ คั้นยาง คั้นอิหยังประมาณนี้แหละ เพราะว่าตอนแช่แม่โบตาก็ล้างไปแล้วรอบนึงแล้ว ล้างนี่ ของบ่พอนะ คั้นเกลือ คั้นน้ำออก ลงน้ำก่อน ถ้วยยังบ่ทันได้ล้างเลย แต่ว่าเฮ็ดหน่อไม้ก่อน ดูสภาพตัวเองก่อน สภาพยามมื้อเช้า ลูกชายใหญ่ ลูกชายน้อยไปโรงเรียน ลูกสาวทันได้ไป อ้วกเบิดคืน ลูกสาวก็ได้ เป็นหยังบุ อ้วกแต่แบบ เด็กน้อยมันกินแต่น้ำหวาน ประมาณนี้ เอาออกก่อน กะสิได้ประมาณนี้ เยอะมากนะ ในความที่เพิ่นอ่อนมันก็ได้บักหลาย เทน้ำออกเลย แม่โบต้าสิมาใส่เกลือแล้วก็คั้น คั้นออก คั้นเกลือ คั้นน้ำออกจักหน่อย แต่เฮาสิคั้นแฮงบ่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้มันสิมุ่น ก็ซาวๆ ซาวบีบน้ำออก นี่ อันนี้ก็สิใส่ประมาณนี้พี่น้อง ใส่อันนี้บ่หลายบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาสิคั้นออกอยู่ ก็สิได้เติมน้ำอยู่ ก็ใส่ไปก่อน ซาวเกลือนี่ ซาวเกลือ ใส่เกลือเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ขาวเนาะ สำหรับแม่โบต้าคิดว่า ไม่ให้หน่อไม้ดำ แล้วก็คั้นน้ำเก่าออก บ่ให้เพิ่นบูด คั้นน้ำเก่าออก บีบๆ ไปนำ อ่อนดีดีพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลือกเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะ ไว้ถ้ากินเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง หรือว่าไว้ถ้าขาย คนซื้อเพิ่นก็สิได้แบบว่า มันอ่อน เป็นตาซื้ออีก เพราะว่าหน่อไม้นี่มีทุกปี อ่อนๆ เลยจ้ะ อ่อนมาก สองหม้อได้รอบนี้ หน่อไม้นี่เอาไว้ 2 คืนจ้ะพี่น้อง 2 คืนที่แม่โบต้าเอาไว้นะ บีบน้ำออก มันบีบแฮงก็บ่ได้นะ ที่ยกมานี่ยกให้เบิ่งนะ บีบ บีบ น้ำเขาจะออกแล้วก็จะ อะไรเนี่ย น้ำค้างคอไป อ๋อ น้ำบ่ไหล ปิดหูท่อไป น้ำก็เลยบ่ไหล นี่ พอเฮาคั้นน้ำ เทน้ำออกแล้ว คั้นเกลือเพิ่นก็สิ น้ำเพิ่นก็ยังสิออกมาอีก ที่จริงถ้าเฮ็ดได้ก็คือแบบว่าเอาหม้อใหม่มาใส่ เอาหม้อใหม่มาใส่ได้เลย แต่ว่าแม่โบต้าเฮ็ดแบบ ทำแบบง่ายๆ หรือว่ามักง่ายนั่นเอง เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาข้างล่างบีบออก บีบน้ำเกลือ น้ำเกลือแบบ แค่ได้บีบออกก็คือบ่เป็นหยังแล้วล่ะ เฮ็ดแบบ ไม่มีโภชนาเฮ็ดแบบบ้านๆอีหลี หนังความอ่อน อ่อนมาก อ่อนมาก ประมาณนี้ พอสิแล้วเราก็ สามารถ รินน้ำนี้ออกได้เลย แต่ว่าอันที่จริงถ้าเราสิเฮ็ดไว้เลยนี่คือกินไว้นี่จำนวนมันบ่หลายคือบ่ต้องเทน้ำนี้ออกก็ได้ เก็บไว้แต่ว่าแม่โบต้าสิเทออกจักหน่อย เทออกเพราะว่าเราสิเอาไว้ระยะยาวเนาะ บ่ได้เอาไว้แบบกินไวๆเพราะว่าเราทำจำนวนมาก ถ้าแบบว่ามี10 20ขวดก็คือบ่ต้องเทน้ำออก แต่นี่เราคือเอาไว้โดนได้ นี่เลย เทออกจักหน่อย น้ำได้เป็นถ้วยสองถ้วยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ ในความแซ่บแล้วเนี่ยแกงตอนนี้แซ่บที่สุด ไม่เปรี้ยวไม่เค็มมากแบบคนสำหรับคนที่บ่มักเปรี้ยวเนาะเสน่ห์คือแบบดีแล้ว เนื้อฟูๆพี่น้อง พอสลัดออกมันก็สิเนื้อฟูคือเก่า ได้หลายขวดอยู่แม่โบต้าเตรียมขวดไว้10ขวดมานี่10กว่าขวดเพราะว่ามันสองหม้อนะ10กว่าขวดอันนี้บ่ฮอด10ดอกเพราะว่าเราใส่แบบ ยัดถุงเลยยัดขวดเลยจ้ะ ใส่แบบยัดขวดไปเลย มาเบิ่งหม้อนี่มัน มาดูหม้อนี้ หม้อนี้ก็สิออกคือเก่าแต่ว่า เดี๋ยวชนหล่นตุ้ม ยามมื้อเช้าที่แม่โบต้าแช่ตอนกลางคืนเนาะก็สิมากลับหน้าหน่อไม้ กลับหน้าบ่ให้หน้าเพิ่นดำ สูตรของตัวเองคือยามมื้อคืนเราปิดไว้เบิดคืนบ่ยามมื้อเช้าก็มาปีนหน้าลง ปีนหน้าลง คว่ำหน้าลงไว้แบบนี้ ถมหน้าเก่าเพิ่นสิได้แบบว่าบ่หน้าดำหน้าที่มันโดนอากาศหลายๆเพิ่นก็สิเริ่มสีดำ สีคล้ำลงยามมื้อเช้าแม่โบต้าก็สิมากลับหน้าลง กลับหน้าหน่อไม้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เทน้ำก่อนเนาะ อันนี้ห้อง นี่ก็จะเป็นท่อนๆแบบนี้เลย ท่อนของความแก่พุ่นนะ สิเป็นท่อนแบบไม่ได้เป็นเส้นนะ เส้นท่อนที่มันแบบตัดตรงสินะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เอาไว้แกงกินเองหรือว่าฝากพี่น้องก็ได้ แต่ว่าในความคนที่เพิ่นไปฝากพี่น้องก็สิเอาเส้นงามๆนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้หลายคือกัน 3-4 โลพุ้นแล้วนี่ ให้หม้อนี่ ถือว่าเยอะอยู่ ประมาณนี้ เอาเกลือมาใส่มัน ในความเส้นสวยนี่ก็มีอยู่นะ อันนี้ก็สิประมาณนี้ คั้นบ่ได้เลยอันนี้ ข้นๆเลย เช็คเค็มบ่เค็มนี่เลย <laughs> เช็คเค็ม เช็คความเค็มนะคะ ประมาณนี้
เอาตามาเดี๋ยวก่อน ฉีดฮอร์โมน ตอนตัดเนี่ยว่ามัน
ก็นั่นเด้ เอากล้องเขาใส่ไปโลดเปียง นั่นก็ใส่ถุงมือข่อยเปื้อนอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนให้ขวดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวไปให้กันเลยจ้ะ ไปให้หน่อไม้ส้ม โอ้ย ผมแหม <laughs> ไฮไลท์นะทุกคน ไปเลย มาจ้ะพี่น้อง มาให้หน่อไม้ส้มกันนะคะทุกคน <laughs> ให้หน่อไม้ส้ม ให้หน่อไม้ส้ม ที่เก่ามุมเดิมหลังบ้านเฮา ให้หน่อไม้ส้มกะประมาณนี้ หน่อไม้ส้มสองหม้อนะจ๊ะ สองหม้อ ยกไม่ได้นี่ ประมาณนี้ล่ะ กะละมังแม่ อ่อนๆ ขาวๆ อวบๆ เลยพี่น้อง ก็บ่อยากให้มาเบิ่งไกลๆ นะ แม่ตาตาสิให้แบบนี้ สิให้พี่น้องเบิ่งประมาณขวดหนึ่ง ถามว่าทุกคนทำเป็นไหม ทำเป็น แต่อยากทำให้ดู <laughs> ประมาณนี้ 10 กว่าขวด หม้อนี่สิได้จักขวด กะละมังนี้ ประมาณ 4-5 โล สองอัน บ่ฮอด 10 โลดอก 4 โล 4 โล 5 โล 6-7 โลนี่ล่ะ รวมกันแล้ว ก็สิประมาณนี้ แม่โบต้าก็สิใส่น้ำแบบอุจุไว้เนาะ ใส่น้ำอุจุไว้นะคะทุกคน อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย มาเอาไปแกง ไปซุป ไปตำ แม่โบต้ามักตำ ซุปก็ได้ ซุป ตำแบบตำซั่วขนมจีน เมนูโปรดบ้านเรา ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองแล้วจะติดใจนะคะทุกคน เป็นจั่งใดนางงาม ลูกสาวก็ฮากเบิดคืน กินแต่น้ำหวานหลาย ประมาณนี้พี่น้อง สิใส่น้ำแบบอุจุมาได้เบิ่ง กล้องมันไม่เสถียร มันไม่โอเคเนาะ ตั้งกล้องแล้วมันก็บ่ค่อยโอเค ใส่น้ำไปนำจักหน่อย มันสิบ่แห้งไวมันสิเด้อ เขาเรียกว่าอะไรถ้าบ่ใส่น้ำมันสิ บางเทื่อก็บ่ใส่น้ำแต่อันนี้มันหลายอย่ามันแห้งก็สิให้แล้วนะ จับยัดอย่างเดียวเบิ่งพี่น้องความอดทน คนสิเฮ็ดหน่อไม้ได้แบบหลายๆต้องอดทนขนาดไหนฝาขวดน้อยๆคอยยัดไปทีละน้อย ก็สิเบิดนี่ หน่อไม้แห้งพอดี แต่ก็บ่หยัง มีให้เฮ็ดอะดีแล้วดีกว่าบ่มีเฮ็ด เป็นยังไงลูก ยังบ่ทันได้เซาอยู่แต่
จุก
จุกๆอะไรอย่ากินแต่ขนมน้ำหวานมันอ้วกออกมามันเป็น ฟองๆแหมไม่ใช่ว่าท้องเสียอะไรนะ
อะไร
มันสะสมแต่ของไม่ควรกิน น้ำหวานน้ำตาล
แม่หนูจะบอกหนูอยู่โรงเรียนหนูกินอะไร ตอนเที่ยงอ่ะ
มันเป็นสะสมเข้าใจไหม
ตอนเที่ยงอ่ะ บางวัน
ไม่ใช่กินวันนี้แล้วเป็นเลยถ้าเป็นวันนี้กินเลยมันก็จะหยุดกิน
บางวันหนูก็ บางวันหนูก็กินไอติมบางวันก็ไม่กินหนูก็กินแบบพวกขนม แต่ว่าก็ไม่ค่อยซื้อน้ำมากินน้ำทุกวัน แต่ว่าตอนเที่ยงอ่ะหนูไม่กินเป๊ปซี่นะเพราะว่าคุณครูไม่ให้เอาเป๊ปซี่มาขายตอนเที่ยงเพราะว่าเด็กมันกินข้าวแล้วแบบ มันจะซื้อเป๊ปซี่ไปกินแล้วมันจะเนี้ย
กินขนมกินคุกกี้อย่างเงี้ยอย่าไปหากินแต่ลูกชิ้นกินแต่น้ำหวานมันไม่มีในบตาสิเขย่าเด้
ใช่ ครับ ทีนี้ตอนเลิกเรียนอ่ะ หนูไม่กินเลยนะ หนูจะซื้อ หนูจะชอบไปซื้อโกโก้ร้านป้าแตน มันอร่อยเพราะว่า
โกโก้คือน้ำหวานนั่นแหละลูก
ตอนแรก หนูไม่กินโกโก้หลังเลิกเรียนหรอกหนูไม่ซื้อเป๊ปซี่ร้านป้าไก่ แล้วนี้แก้มมันซื้อมาแล้วนี้หนูมันก็เลยให้หนูชิมไปว่าซื้อมาจากร้านไหนเหรอ มันก็บอกว่าร้านแตนป้าแตนทีนี้วันต่อมาหนูก็ไปซื้ออร่อยจริง แล้วหลังเลิกเรียนหนูชอบซื้อโกโก้กับเครปกินแค่นี้ก็
เคฟน่ะมันเป็นของที่แบบทำใหม่ๆร้อนๆกินได้กินไปเถอะมันเทนมาจากแป้งจากไข่
หนูก็กินเค้ก
กินได้
แต่หนูชอบใส่สั่งไส้แบบนี้หนูสั่งมาตั้งแต่ป.3 แล้ว อันพ่อเนี่ย
เปลี่ยนใหม่บ้างอย่าใส่แต่ใส่น้ำหวานนั่น
นี่ แม่พ่อนี่เราก็จำได้แต่ละมาไหนเราเสียงหมูเลยว่าเราสั่งไหนแต่สั่งใส่แบบนี้ตั้งแต่ป.3 เราจะปีว่า3 4 4 ปีแล้ว
จะกระแทกลง
หนูชอบสั่งไส้ นมเนยสตรอเบอรี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไล่ก่อน นมเนยสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งหมูหยอง แค่นี้
หมูยองได้แต่หมูยองก็ไม่รู้ว่าหมูยองใหม่หรือเก่าไง ก็ได้คือกัน
แต่ว่าน้องมัก
ดีกว่าไปกินแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวอย่ากินแบบอย่างเดียวเดียวกินผลไม้5 บาท10 บาท แต่อย่ากินของดอง นี่ประมาณนี้แม่ก็ต้องกระแทกกระแทกลง จะได้ไม่เปลืองขวด ห้าบ่เน้นแบบ เอาจำนวนหลายบ่ได้ว่าใส่น้อยสิได้หลายขวดบ่กระแทกลงให้มันชิดๆก็สิเหลือไว้หม่องใส่น้ำน้อยนึง ให้มันมีน้ำเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันจะเน่าแล้วก็ความเข้มก็ในโบตาเสียเอาไปทางเข้มเลยเพราะว่า การที่ถ้าเราไม่ใส่เค็มหน่อไม้ก็จะเปื่อยก็จะดำ น้ำก็ต้องท่วมหน่อไม้น้ำ ที่เจ้าของเคยเฮ็ดมาเด้ ก็บ่ได้สูตรว่าถูกต้องเนาะสูตรเราแบบนี้เราทำแบบนี้นี่ก็สิเหลือแบบกระแทกลงแล้วบ่ก็ต้องเหลือช่องประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ไปถ้าใส่เติมน้ำน้ำก็สิน้ำไม่มีละแต่เราต้องค่อยมากรอกใส่ที่หลังก็สิประมาณนี้ เน้นแบบเต็มขวด บ่เน้นแบบหลายขวดเน้นแบบคุณภาพเต็มขวด ประมาณนี้ เสียงพี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละค่ะ สิให้ ก็จะได้แต่ละขวดพี่น้องเอ้ยคิดเบิ่ง กว่าจะหมดกะละมังนี้โอ้เยอะ มาช่วยแม่กรอกหน่อยสมัยตะกี้ว่ามันแต่น้องไปโรงเรียนนางง้อยๆเด้อ ไปโรงเรียนบ่เถียงจ้าคำว่าหนูไม่ไปพี่โบไม่ไปหนูไม่ไปตะกี้สิบอกเขาเห็นบ่ แม่ปลุกมาว่าไปตื่นพี่โบบ่สบายไปโรงเรียน อ้วกเบิดคืนเพราะวันกินน้ำหวาน ไปโรงเรียนก็แต่งตัวบ่อิดออดซ้ำ ไม่อิดออดสักนิดเลยกินเขา
ทำไม
ก็ไปเลยก็โตแล้วบ่งบอกว่าเริ่มมีความรับผิดชอบแล้วไงเมื่อวานถือจมไหล จมคิดได้บ่บ่
หนูจุกท้องอ่ะจุกตรงนั้น มันจุกที่เดียวอ่ะ
บอกคุณครูเข้มงวดกับน้องเลยเพราะว่าแม่บอกน้องมันชอบงอแงแล้วแม่ ก็ไม่ทำตามถ้าคุณครูพูดน่ะมันทำ
แม่ถ้าเข้มงวดบางครั้งอ่ะหนูเคยเป็นตอนหนูเด็กๆใช่ไหมแบบทำการบ้านแล้วนั้นหนูทำไม่ได้แม่ก็แบบเข้มๆอ่ะมันก็จะแบบไม่มั่นใจแบบก็ไม่กล้าเขียนก็จะงงมึน
ในความหมายเข้มก็คือเข้มอยากให้ทำแต่ว่าถ้าครูบอกแล้วมันทำ ถ้าแม่บอกมันจะชอบงอแงแม่ก็ไม่อยากพูด
ใช่ ถ้าเราโมโหมันจะกำแล้วใช่ไหมครูให้มันมาร้องเพลงอ่ะมันไม่มาร้องหนูเลยบอกครูว่าครูคะให้มันเริ่มตั้งสิมาครูเตะเลยค่ะว่าทันมามานี่มาร้องเฉยมันอย่างยางมาเลย
ลองปะ
แล้วก็ แบบ
ก็ไม่กล้าไงน
เหมือนหนู เหมือนห้นู
องก็เลยกลัวไปเลยไปบังคับน้องอ่ะ
เหมือนหนูตอน ฟังเหมือนหนูตอนอะไรนะตอนเรียนมาใหม่ๆแบบว่าแบบเราฟังมันแล้วว่ามันคิดยังไงนะ ก้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยถามนู่นถามนี่อ่ะเออมาถามนี่
ที่จริงน้องมันฟังคีย์เป็นแล้วแต่มันแค่ไม่กล้าแค่นั้นเอง
ใช่มันนี้ได้มันไม่กล้า
เข้าใจคีย์แค่ไม่กล้า อยากมีเงินเด้พาลูกไปเรียนพิเศษ จ้างหมอลำพาลองหัดลองหัดลำ เพิ่นคือบ่โยนเงินให้เฮาเนาะเทวดาก็ได้
ผู้ชายเป็นหมออ่ะ
เห็นไหมหาเรื่องไปเปิดหมวกใช่ไหม
แต่ไม่ได้พาไปตลาดนะคุณจะสีจะพาไปหาที่อยู่
เกี่ยวอย่างกับผู้สุรสิทธิ์
ร้านมันมาดีพี่นี่ วันนี้ก็เลยรู้จักกับกูทอฟฟี่
อยากหาเงิน
มันเป็นอย่าง
ไม่มีนักร้องใช่ไหมไม่มีนักร้องก็เลยเรียกหาเรื่องหานักร้อง
แม่เย็บ ไม่ใช่ เมียนวงเรามีนางรำแล้ว กะแบบ อันรับวงเราก็เป็นนางก็เลยติดต่อเสร็จ ทางดารา ยางม่านว่าลาซื้อขนมเสร็จแล้วแล้วก็เอามา วางไว้วันนี้แล้วกำลังเก็บหยังอยู่เนาะ ยางไปซ่อม อันนี้เราก็ยินกูโทรศัพท์ได้ยินฟังเอ๊ะคุณนะวะแล้วนึกเลยว่าครูสุรสิทธิ์อันนี้พอเราก็เลยยังไปฟังอีก
เป็นคุณครูรู้จักไหวบ่
ละบอแล้วโทรเว้ากัน
อ๋อ
แล้วก็เลยอันนี้แล้วก็เลยยังไปเวนนางฟังเราอันนี้ได้ยินคำนี้ล่ะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้แล้วก็กดวางสายแล้วฮู้แล้วครูสุรสิทธิ์แน่นอน แล้วก็ถามว่าครูคะครูคุยกับครูสุรสิทธิ์ได้ไหม
นั่นแล้วไปถามครูทำไมอ่ะไปยุ่งกับครูทำไม
เอาแล้วก็ไปดูอย่างแล้วบอกว่าใช่ หนูอ๋อค่ะอัน เราเรียกว่าคุณครูสุรสิทธิ์แกจะพาไปเปิดหมวกเพราะว่า
เปิดหมวกนี้เอาวงในโรงเรียนหรือว่าวงข้างนอก
ตอน วงในโรงเรียนเรา
เพราะว่าพวกนั้นก็มีแต่ลูกศิษย์เขาใช่ไหมมีแต่พวกข้างนอกใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะพาวงภูตะเวนใส่ด้วยไหมแบบ วง
ภูตะเวนมันมีสองช้อยใช่ไหม
มันมีวงภูตะเวนที่โดนวงโปงลางเทกับ
มีข้างนอกด้วย
เทอะแบบซิ่วอะกับวงโปงลางกับเด็กวงโปงลางที่เข้ามาใหม่ประมาณนี้ ประมาณนั้น
สอนเทก็ไม่ใช่นักเรียนเทเนี่ยครูออกหมดก็ไม่มีใครสอน
ก็ครูเทไปทำนอกนี้แล้ว เพราะว่าอย่างคือ
เลยวงเราไปบักยางไก่เลย
เพราะว่าอย่างคือสีผ้าไปอันนี้ คือสีผ้าไป
ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง
พอ
พอพื้นออกชื่อเสย
ก็ไม่ได้เอาทุกคลิปเนี่ยก็ตัดเอาเลย เพราะว่า
เอาหมดนั่นแหละ ขี้เกียจตัดต่อ
อย่าง
กว่าแม่จะมีคลิปลง
เพราะว่าอย่างขึ้นสีผ้าไป
สนิทก่อนพี่น้อง
สีผ้าไปอ่ะ เดี๋ยว
ประมาณเท่ากันกระแทกกระแทกลงเอาไว้เหลือไปเติมน้ำจ้ะ ประมาณนี้ อาจารย์พี่น้องเบิงเบิงเบิงผู้ หน่อไม้ส้มขวดพร้อมขายแล้วเอาใจพร้อมจำหน่ายแล้วพร้อมส่งต่อผู้ใดสนใจหน่อไม้ส้มมาเด้อมาเด้อถนอมอาหารไปแต่กินนาแรงแต่พี่น้องฝากผู้ใดแวะมาอยากกินหน่อไม้ส้มมาเด้อมาเด้อ บ้านแม่โบตาไว้ขายน้ำพุทราตอนที่ขายพุทราเนาะ พุทราเราออกดอกช่วงปีใหม่คนกลับบ้านก็จะเอาไว้ขายด้วยคุณเร็วถ้าจะได้หลายปีนี้แม่โบต้าจะบ่ขายหน่อไม้สดนะคะจะขายเฉพาะหน่อไม้ดองที่เราเก็บไว้ จะบ่ขายหน่อไม้สดปีที่แล้วขายแต่หน่อไม้สด พอยามสิ้นปีมาว่ามีหน่อไม้กินโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้ะพี่น้องบ๊ายบาย ว้าวหน่อไม้ส้มสวยๆจ้ะพี่น้องเต็มเต็มเลยนี่ขวดใหญ่มาก โอ้โห เย้หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองสต็อกรสที่ สองที่สามที่สี่ที่หาไว้แต่แกงกินพี่น้องเอ้มาเร็วๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ